ถ้าติดล้อมันเละแล้ว ตอนนี้เราอยู่ไหนพี่เต้
เชียงคานนะพี่น้อง
เชียงคานใช่ไหม ก็ มากันหกคนนะครับคลิปนี้ มีละหำด้วย
หนาวครับกี่องศากี่องศา
หนาวไหม ก็ดูในไอโฟนเขาบอกว่าเก้าองศา
โอ้ ควันออกปากเลย
คนนี้คน
ออกออกเพราะควันหรือเปล่าไม่เอากลิ่น
เว้นอะ
มาที่นี่แล้วฟันเหยินเลยครับ ฟันฟันออกปากครับ
Are you ready? Are you ready? Are you ready? Let's go.
มองมองไปที่สุดขอบฟ้าคิดในใจว่าอยากไขว่คว้าท่องเดินไปชมไพรพนาสุดฟ้าช่างสวยเหลือเกิน
สังเกตควันตอนนี้ครับพ่นหน่อยก็ยุ่ม
เตรียมเตรียมเราเตรียมเอาไว้
สวยมากเลยครับนี่เราอยู่ที่ตลาดสด
กระเป๋าคู่กายสไตล์ที่ใช้
ควันเยอะมากเลยครับ
เตรียมเดินทางดูโลกกว้างไกลที่จุดหมายแสนไกลที่มอง
ตรงไหน อันนั้นควันหม้อ โอ้ตลก
Are you ready? Are you ready? Let's go. มองมองไปที่สุดขอบฟ้าคิดในใจว่าอยากไขว่คว้าท่องเดินไปชมไพรพนาสุดขอบฟ้าช่างสวยเหลือเกิน
อยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานใช่ไหมเตร
เตรียมเตรียมเราเตรียมเอาไว้
มีอะไรบ้างมาเดินเช้าๆแล้วทำอะไร
กระเป๋าคู่กายสไตล์ที่ใช้
เอ่อ
เมื่อกี้ทำอะไรวะอยู่
เตรียมเดินทาง
ตักบาตรข้าวเหนียว
ตักบาตรข้าวเหนียวเออตรงนี้
ดูโลกกว้างไกลจุดหมายแสนไกลที่
Amazing มาก
เป็นหลักๆของที่นี่
มอง หาบันทึกสมุดที่ใช้ลงข้อความบันทึก
อืม แล้วก็มีอะไรอีก
เห็นร้านส่วนใหญ่ร้านค้าที่นี่เขาจะขาย
เอาไว้ ไปที่ใดจดจำที่ใด
อะไรนะพวกไข่กระทะ
เขียนเอาไว้ตลอด
ไข่กระทะ
ใช่น่า
เป็นยังไงอะ
เพื่อนเดินทางเรามี
น่าสนใจมากเลย
แต่
บ้างไหม
แต่มันกินไม่ได้นะใช่
เราเห็นมัน
ไปกับเรากับเราเอาไหมเที่ยวยังไง
ก็เลยแบบ อยากจะลองกิน
อยากจะลองกินเดี๋ยวแอบกินได้ไหม
คุ้มค่ามากมาย คุ้มคูณสร้างตลอด
ไม่ต้องบอกคน
ไม่มีใครรู้หรอก
ถึง ถ้ายังไปไม่ถึงพักพักสายตาสักนิดถึงถึงเวลาใกล้ชิดเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างหนทางแสนไกล อัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่ สร้างไว้ให้เราได้ชื่นชมทุกอย่างข้าจดบันทึกเอาไว้ให้หมดจดจำและสาดุดีพระองค์
Let's go. I want to go this travel. It's nightlife.
ซาเล้งเองเขาเรียกลูกรถอะไร
สามล้อ
รถสามล้อจะไปที่พัก
สามล้อเหรอ
ติดภูทอกนะครับ ก็ระยะทางประมาณสามกิโลจากที่นี่ ค่ารถไปยี่สิบกลับยี่สิบร้อยยี่สิบบาท
หน่า
สามสิบสอง
อยู่แล้วเนี่ย
สองร้อยสี่สิบบาทไม่แพงเพราะว่ามันไกล
Are you ready? Are you ready? Let's go.
มองมองไปที่สุดขอบฟ้าคิดในใจว่าอยากไขว่คว้าท่องเดินไปชมไพรพนาสุดขอบฟ้าช่างสวยเหลือเกิน เตรียมเธอเตรียมเราเตรียมเอาไว้กระเป๋าคู่กายสไตล์ที่ใช้เตรียมเดินทางดูโลกกว้างไกลที่จุดหมายแสนไกลที่
เผ็ดมากแล้ว ปากแสบปากอ่ะ
บะหนึ่งบะเลยบะเลย
มอง เพื่อนเดินทางเรามีบ้างไหม
บะเลย บะวีอาจารย์
ไปกับเรากับเราเอาไหม
อาจารย์แม่ว่าว่าไงบ้างคะ
เที่ยวยังไง ตามากมาย
อร่อยเผ็ดนะ
ตลอด
อร่อย อร่อย
ถ้ายังไปไม่ถึงพักพักสายตาสักนิดถึงถึงเวลาใกล้ชิดเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างหน
นี่เรามากินกาแฟ
ทางแส
ที่ชื่อร้าน
นไกล อัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่
ฮัลโหล
สร้างไว้ให้เราได้ชื่นชมทุกอย่างข้า
Buy and Coffee
จดบันทึกเอาไว้ให้หมด จดจำและสาดุดีพระองค์
อ๋อ
Let's go. I want to go this travel.
นี่ครับกาแฟไร่
It's nightlife to go civilization. Do you know what I like that?
ปลอดสาร
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากครับ
ยังไม่ ยังไม่กินเลย
กินแล้วกินแล้ว เนี่ยหยดเดียว
ไว้ให้เราได้ชื่นชมทุกอย่างข้าจดบันทึกเอาไว้หมดจดจำและสาดุดีพระองค์
Let's go. I want to go this travel. It's nightlife to go civilization. Do you know why I like that? Cause the law is creation that everything.
หนทางแสนไกลอัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่สร้างไว้ให้เราได้ชื่นชมทุกอย่างข้าจดบันทึกเอาไว้หมดจดจำและสาดุดีพระองค์
Let's go. I want to go this travel. It's nightlife to go civilization. Do you know why I like that? Cause the law is creation that everything.
ว้าว <laughs> สวยมากอ่ะ
Are you ready? Are you ready? Are you ready? Let's go.
มองมองไปที่สุดขอบฟ้าคิดในใจว่าอยากไขว่คว้าท่องเดินไปชมไพรพนาสุดขอบฟ้าช่างสวยเหลือเกิน เตรียมเธอเตรียมเราเตรียมเอาไว้กระเป๋าคู่กายสไตล์ที่ใช้เตรียมเดินทางดูโลกกว้างไกลที่จุดหมายแสนไกลที่มอง
เรามาดูพระอาทิตย์ตกดิน เรามาดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ที่ <coughs> แม่น้ำโขง
มองมองไปที่สุดขอบฟ้าคิดในใจว่าอยากไขว่คว้าท่องเดินไปชมไพรพนาสุดขอบฟ้าช่างสวยเหลือเกิน
ก็สวยมากครับเห็นไหมครับมีนกมีอะไรบินผ่านไป ก็ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงครึ่ง แสงพระอาทิตย์สวยมาก
เตรียมเธอเตรียมเราเตรียมเอาไว้
คืนนี้เราก็
กระเป๋าคู่กายสไตล์ที่ใช้ เตรียมเดินทางดูโลกกว้างไกลที่จุดหมายแสนไกลที่มอง
ทำไมถึงเรียกถนนคนเดิน
กาบันทึกสมุดที่ใช้
ที่ปั่นจักรยานก็มีนะ
ลงข้อความบันทึกเอาไว้ ไปที่ใดจดจำที่ใด
ก็คือคนส่วนใหญ่แล้วเลยอาจจะเรียกว่าถนนคนเดิน
เขียนเอาไว้ตลอด เพื่อนเดินทางเรามีบ้างไหม ไปกับเรากับเราเอาไหม
พรุ่งนี้ก็จะขึ้นไปดูทะเลหมอก
เที่ยวยังไงคุณค่ามากมาย คิดถึงผู้สร้างตลอด ถึงถ้ายังไปไม่ถึงพัก พักสายตาสักนิดถึง ถึงเวลาใกล้ชิดเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่าง หน ทางแสนไกล อัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่ สร้างไว้ให้เราได้ชื่นชม ทุกอย่าง ข้า จดบันทึกเอาไว้ให้หมด จดจำและสาดุดีพระองค์
Let's go. I want to go this travel. It's nightlife to go civilization.
มีฟันออกปากด้วย
เรากำลังจะไปขึ้นภูทอกนะครับ อยู่บนรถแล้วนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศ
Are you ready? Are you ready?
เอ้
นี่ครับ
ย
โอ้
โอ้
ทะเลครับทะเลครับ
Are you ready? Let's go.
มองมองไปที่สุดขอบฟ้า คิดในใจว่าอยากไขว่คว้า ท่องเดินไปชมไพรพนา สุดขอบฟ้าช่างสวยเหลือเกิน เตรียมเธอเตรียมเราเตรียมเอาไว้ กระเป๋าคู่กายสไตล์ที่ใช้
ฮะเราเดี๋ยวที่นี่
เตรียมเดินทางดูโลกกว้างไกลที่จุดหมายแสนไกลที่มอง
รันโย
เพื่อนเดินทางเรามีบ้างไหม ไปกับเรากับเราเอาไหม เที่ยวยังไงคุณค่ามากมาย คิดถึงผู้สร้างตลอด ถึงถ้ายังไปไม่ถึงพัก พักสายตาสักนิดถึง ถึงเวลาใกล้ชิดเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อนี่ไง อ๋อจะเป็น
หนทางแสน
ไหนเส้น
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติอะไรนะ
ภูเรือ ตอนนี้มันบอกว่ายี่สิบห้าองศายี่สิบห้า
ภูเรือ เยี่ยมเฮ้ยคัดเอาอะไร
ยี่สิบห้า ขัดทำไม
บันทึกเอาไว้หมด จดจำและสาดุดีพระองค์
ภูเรือภูเรือ
Let's go. I want to go this travel. It's nightlife to go civilization. Do you know why I like that? Cause Allah is creation that everything.
หนทาง
โอ้เต้นนะกูมุจุนะ
แส นไกล
ไม่ว่า
อัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่ สร้างไว้ให้เราได้ชื่นชม ทุกอย่าง ข้า จดบันทึกเอาไว้หมด จดจำและสาดุดีพระองค์
Let's go. I want to go this travel. It's nightlife to go civilization. Do you know why I like that? Cause Allah is creation that everything.
หน ทางแสนไกลอัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่ สร้างไว้ให้เราได้ชื่นชมทุกอย่างข้าจดบันทึกเอาไว้หมดจดจำและสาดุดีพระองค์
Let's go. I want to go this travel. It's nightlife to go civilization. Do you know why I like that? Cause a lot is creation that every